นิทานเรื่องกระรอกกับหนู ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่งกลางป่าเป็นที่อยู่อาศัยของกระรอกและหนู ครอบครัวของกระรอกนั้นอาศัยอยู่บนต้นไม้ ส่วนครอบครัวของหนูนั้นอาศัยอยู่ในโพรงเล็กๆของต้นไม้ วันหนึ่ง กระรอกได้ไต่ลงมาหาหนูแล้วเอ่ยขึ้นว่า
สวัสดี ครอบครัวหนู พวกเจ้ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับข้าไม่ใช่น้อย สัตว์ทั้งหลายมักจะเข้าใจว่าเราเป็นพี่น้องกัน ฉะนั้นข้าจึงคิดว่าเราน่าจะมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะ ถ้าเราเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน เจ้าก็ขึ้นไปอยู่บนคบไม้กับข้าเถอะ อย่าอยู่ในโพรงเล็กๆ ตรงต้นไม้อย่างไม่สมเกียรติอย่างนี้เลย
พวกหนูก็มีความยินดีที่จะได้เกี่ยวดองที่จะเป็นญาติกับกระรอก จึงชวนกันอพยพย้ายบ้านขึ้นไปอยู่บนคบไม้กับครอบครัวของกระรอก นับจากนั้นมาสัตว์ป่าอื่นๆต่างทักทายกับครอบครัวหนูอย่างดี ไม่ดูหมิ่นหนูทั้งหลายอย่างครั้งที่บรรดาหนูอาศัยอยู่ในรูเล็กๆ ในโพรงตรงโคนต้นไม้อย่างเมื่อก่อนนี้เลย เราหนูทั้งหลายรู้สึกมีความสุขใจมาก แต่เมื่ออยู่ไปนานวันก็เริ่มรู้สึกไม่มีความสุข เพราะพวกมันไม่สามารถจะกระโดดไปมาจากต้นไม้หนึ่ง ไปยังอีกต้นไม้หนึ่งอย่างกระรอกได้ บางครั้งขณะที่พยายามไต่ต้นไม้ ก็พลัดตกจากต้นไม้ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า จนได้รับบาดเจ็บกันทุกตัว วันหนึ่ง พวกหนูจึงปรึกษากันว่า
ถึงแม้การมาอยู่บนต้นไม้สูงกับกระรอกจะได้รับการต้อนรับจากสัตว์ป่าอื่นๆ อย่างไรก็ตามแต่ มันก็ไม่ใช่ที่ที่เราอยู่อย่างสุขสบายมากนัก สู้กลับไปอยู่ในรูเล็กๆ บ้านเก่าของเราอย่างเดิมไม่ได้
เมื่อเห็นพ้องต้องกันแล้ว หนูทั้งหลายจึงชวนกันไต่ลงไปที่โคนต้นไม้ แล้วก็อยู่ในโพรงเล็กๆอันแสนสุขของมันตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นสุขในกระท่อม ดีกว่าเป็นทุกข์ในวังใหญ่ ขอขอบคุณ หนังสือนิทานอีสปจากสำนักพิมพ์ไพรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสงเคราะห์ นางสาววีรวรรณ วีรชราบ ครูที่ปรึกษา และสมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง เด็กชายธเนศอุตสาหะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง เด็กชายณัฐพลแก้วมณี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สาม เด็กหญิงณพรตันโต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่